คนละครึ่งเฟสสามให้ยืนยันตัวตน ถ้ามีข้อความแบบนี้ต้องทำอย่างไร สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งวันนี้ทางช่องจะพามาพบกับมาตรการเยียวยาคนละครึ่งเฟสสาม ถ้ามีข้อความขึ้นมาให้ยืนยันตัวตน เราควรจะทำอย่างไร เรามาดูกันค่ะ คนละครึ่งเฟสสามยืนยันตัวตนใหม่หรือไม่สำหรับคนที่เคยได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเราชนะมสามสามเรารักกัน เราจะมาตรวจสอบจากข้อความที่ขึ้นในแอปเป๋าตังค่ะว่าให้ยืนยันตัวตนใหม่ เราควรจะทำอย่างไร หลังจากที่เราลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามและได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว แต่หลายคนพบว่าเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาแล้วเจอข้อความให้ยืนยันตัวตนเพิ่มเติมทั้งที่เคยได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเราชนะ หรือมสามสิบสามเรารักกันมาแล้ว และเคยได้ยืนยันตัวตนไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งงานนี้เลยเกิดความสงสัยว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องยืนยันตัวตนใหม่หรือไม่ เราต้องทำอย่างไรกันแน่ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราต้องทำอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะว่าคนละครึ่งเฟสสามใครไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่บ้าง ซึ่งก็มีหนึ่งคนที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐและเคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนมาแล้ว เช่นคนที่เคยได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเราชนะมสามสิบสามเรารักกัน แต่ครั้งนั้นสแกนใบหน้าไม่ผ่านหรือยืนยันตัวตนไม่ผ่าน จึงต้องนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยหรือตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย เท่ากับว่าเคยยืนยันตัวตนที่ธนาคารแล้วทำให้เราใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่ และสองคนที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและสแกนใบหน้าผ่านในครั้งแรก ลบแอปเป๋าตังไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ยกเลิกการผูก G-Wallet คนกลุ่มนี้สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามได้เลย ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ แม้จะลบแอปเป๋าตังไปแล้ว เพราะเคยได้นำบัตรประชาชนยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยมาแล้ว และคนละครึ่งเฟสสามใครที่ต้องลง ใครที่ต้องยืนยันตัวตนใหม่บ้าง เรามาดูกันค่ะ สำหรับคนที่ต้องยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังใหม่ได้แก่ หนึ่ง คนที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐด้วยการสแกนใบหน้าเทียบกับรูปถ่ายบัตรประชาชนแต่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนกับธนาคารกรุงไทย เช่นคนที่เคยได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเราชนะมสามสิบสามเรารักกัน ที่เคยใช้แอปเป๋าตังมาก่อนหน้า และยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าผ่านแอปเป๋าตังแต่ยังไม่เคยนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยหรือตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย สอง คนที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและสแกนใบหน้าผ่านในครั้งแรก แต่ลบแอปเป๋าตังและยกเลิกการผูก G-Wallet ไปแล้ว เช่นคนที่เคยได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเราชนะมสามสิบสามเรารักกัน แต่ได้ลบแอปเป๋าตังทิ้งและยกเลิกการผูก G-Wallet ไปแล้วจะต้องยืนยันตัวตนใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ ข้อความขึ้นว่าให้ยืนยันตัวตนใหม่สำหรับคนที่เคยยืนยันด้วยบัตรประชาชนที่ธนาคารกรุงไทยไม่ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่ และคนที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนแต่ไม่เคยยืนยันที่ธนาคารกรุงไทย จะได้ยืนยันตัวตนใหม่ ตามที่แจ้งค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามที่เข้ามารับชมทางช่องนะคะสำหรับคลิปหน้าจะมีมาตรการอะไรดีๆ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ